Clicknews TV เทปนี้ไปกันที่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส จัดงานแถลงข่าวกิจกรรมผลิตโชคชวนฟิน กับสลากธกสชุดถุงทอง พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์เป๊กผลิตโชคอายนบุตรซูเปอร์สตาร์ชื่อดังของเมืองไทย ที่จะมาเป็นตัวแทนในการถ่ายทอดแนวคิด และไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่มีต่อภาคเกษตรกรรมของประเทศไทย และการมีส่วนร่วมในการสนับสนุนเงินทุน แก่เกษตรกร เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาภาคเกษตร ผ่านการออมเงินในรูปแบบสลากสำหรับผู้ที่สนใจสามารถฝากสลากธกสชุดถุงทองเพียงหน่วยละ สองพัน บาท พร้อมลุ้นรางวัล Grand Prize ถึง หกสิบ ล้าน โดยสลากทุกๆหน่วย สามารถลุ้นรางวัลได้ถึง ยี่สิบสี่ ครั้ง อายุรับฝาก สอง ปี ฝากได้เลยผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile และเคาน์เตอร์ธกสทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ
สลากถุงทองก็เป็นสลากการออมอย่างหนึ่งนะครับของธกสซึ่งธกสก็มีสลากหลายรุ่นนะครับรุ่นนี้เราก็ทำให้เกิดมีความเซ็กซี่ขึ้นของสลากนะครับก็คือว่าเพิ่มจากหน่วยละยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นหน่วยละ สองพัน แล้วก็รางวัลที่หนึ่งหรือว่า Grand Prize เนี่ยขึ้นไปถึงหกสิบล้านนะครับแล้วก็เป็นโชคดีของสลากเพราะว่าสลากนี้เนี่ยเราใครที่ได้รางวัลที่หนึ่งไปเนี่ยก็มีโชคมากนะครับแล้วก็ได้คุณเป๊กมาผลิตโชคให้กับทุกคนที่ซื้อสลากกับเรานะครับก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนนะครับว่าเป็นโชคใหญ่มากนะครับแล้วก็ อย่างที่เรียนว่าธกสเองเราเนี่ยก็มีความน่าสนใจนะครับในภาคการเกษตรและที่เราต้องการคือเราต้องการความน่ารักของพรีเซนเตอร์มาเสริมสลากของเราแล้วก็ภาพลักษณ์ขององค์กรนะครับ
ผมก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับ ต้องขอบคุณธกสนะครับพี่พี่พี่ผู้บริหารทุกท่านแล้วก็พี่แชทด้วยนะครับ ที่ไว้วางใจให้ผมนะครับได้ รับบทบาทเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ได้ทำงานแล้วก็ เอ่อทำงานเพื่อชาวเกษตรกรทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สลากตัวนี้นะครับก็มีในส่วนของตัวดอกเบี้ยหน้าสลากนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ดห้า ถ้าถือครบเอ่อยี่สิบสี่ เดือนนะครับแล้วก็สลากทุกหน่วยเนี่ยมีสิทธิ์นะครับในการที่จะถูกรางวัลทั้งสิ้นเนี่ยยี่สิบสี่ ครั้งเท่ากันนะครับแล้วก็รางวัล Grand Prize ที่หนึ่งก็คือหกสิบล้านแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยทั้งตัวดอกเบี้ยแล้วก็ตัวรางวัลเนี่ยไม่เสียภาษีนะครับ
มีไงก็ธกสตอนนี้นะครับเอ่อมีแคมเปญพิเศษนะครับ เอ่อฝากเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เรามีเอ่อรางวัลลุ้น หกสิบ ล้านบาท ยี่สิบสี่ งวดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มไปแล้วสักสักสองงวดใช่ไหมครับ ยังมีอีก plenty ให้ทุกคนได้มา เอ่อฝากกัน แล้วก็ได้มาลุ้นโชคกันนะครับ ยังไงมาฝากเงินกับธกสกันเยอะๆนะครับ
ซื้อผ่านสาขาก็ได้นะครับแล้วก็ซื้อผ่าน mobile app ก็ได้นะครับก็อย่างคุณเป๊กก็ซื้อผ่าน mobile app ของธกส บี เอ เอ ซี Mobile นะครับ